สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระกล่อง แล้วก็มีเหรียญสวยๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะพี่ วันนี้ได้มาส่งชุดเนาะไลฟ์แบบยาวๆนะพี่นะ รอติดตามชมกันได้เลยนะพี่นะ มีหลากหลายแนว มีหลากหลาย เขาเรียกหลากหลายหลวงพ่อนะพี่ มีให้เลือกเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกชิ้นนะพี่ ชอบชิ้นไหนก็แคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ มีรูปแล้วก็บอกบอกเบอร์เนาะ แล้วก็บอก อี พี ให้เรียบร้อยนะพี่ อี พี เก่าไม่ต้องถามนะพี่นะ เพราะว่าโละขายหมดนะพี่นะ เอาฝากพี่พี เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ อ่า เรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน เขาเรียกเขาเรียกจอบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่ ถูกใจทักหาได้เลยนะ หมายเลขที่หนึ่งเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเคยนะพี่ ถ้าองค์ไหนราคาแพงก็จะแจ้งไปในคลิปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองนี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญนะพี่นะ เดี๋ยวน้องแรมดูแป๊บหนึ่งเนาะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ นี่ค่ะ ตระกูลซุ้มอินทจักร นี่ค่ะ รุ่นวางศิลาฤกษ์ วัดเขาบังเหยชัยภูมิจัดไปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม อันนี้เงินทองนาคสามกษัตริย์นะพี่ ล้อมด้วยเพชรนะพี่นะ นี่ค่ะ จัดไป นี่นี่เขามีเขียนนะพี่นะ นี่พี่ อ่านกันเอาเองนะพี่ ถูกใจก็ทักได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ นี่ค่ะ อันนี้เหรียญอะไรแปลกๆ น้องแรมเห็นว่ามันแปลกก็เลยจัดให้เนาะ เหรียญภาษาจีนนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้านี่ค่ะ จอบหลวงพ่อเงิน โอ้อันนี้สวยอะ โอ้แต่นี้หยิบมาใส่ได้ยังไงนะ หลุดอีกแล้วนี่ โคตรสวยหลวงพ่อเงินน่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หกนี่ค่ะ หยิบได้เลย นี่เหรียญสองสี่กว่านะพี่นะ เขาเรียกหลวงพ่อฉุยหลวงพ่อหลุนอะไรนี่แหละ น้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะพี่นะ ดูให้ถูกใจก็พอนะพี่ จัดไปนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามรัฐ ไม่รู้เป็นเหรียญเงินหรือเปล่านะ เป็นช้างสามเสียนนะพี่ ถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปดนี่ค่ะ อันนี้เหรียญพุทธชินราช วังทองพิษณุโลก นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า เป็นเหรียญสมเด็จโตนะพี่นะ โตพรหมรังสี นี่ค่ะ ข้างหลังเขียนว่าไพลีพินาศนะพี่ ถูกใจปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกบ นี่ค่ะสมเด็จพระบรมครู สวยนะพี่นะกระไหลยังอยู่นะพี่ กระไหลเดิมยังอยู่นะพี่นะรุ่นหนึ่ง จัดไปนะพี่นะหมายเลขที่สิบเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด อันนี้นางพญาอันนี้เป็นไอ้ ฤาษีลิงดำนะพี่นะ วัดท่าซุงจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง อันนี้เนื้อดินลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะ เลี่ยมกอดกรอบตัด โคตรคุ้มอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม อันนี้หล่อโบราณก็นี่เขาเรียกหลวงพ่อเพชรหรือเปล่า สวยจึ้งกระดึงหาจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบทุกชิ้น ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ อันนี้รูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ อ๋อสวยมาก อ้วนตะปุกลุกนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญเขาเขียนว่าปะ ปทุมมากรนะพี่นะ ติดได้เลย ชอบพร้อมปิดเลยพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก อันนี้หลวงพ่อแม้นลงยา ออกที่เพชรบูรณ์ เหรียญสวยนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด อันนี้หลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อเดิม ติดได้เลยถูกใจทักได้เลยนะปีสามแปดนะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้เป็นเหรียญพญานาคลงยานะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าแต่ว่าดูแบบคร่าวๆนะคือเนื้อเงินนะพี่นะ ออกที่นครราชสีมานะพี่ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า อันนี้หลวงพ่อเงินพุทธโชติบางคาน เหรียญเก่านะพี่นะ หลังลูกนิมิตเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ หลวงพ่อทวีวัดโรงช้างพิจิตร ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด อันนี้เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลา เหรียญเหนือดวงนะพี่นะ เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่ จัดไปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง อันนี้หลวงพ่อเพชรเป็นแหนบนะพี่นะแหนบหลวงพ่อเพชรนี่ค่ะ ออกอุตรดิตถ์ จัดไปนะพี่สวยๆ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสามสมเด็จวัดระฆังหลักล้านแต่ขายหลักร้อยนะพี่นะ ฐานแซมนะพี่ฐานแซมนะ นี่ค่ะจัดไปโคตรสวยหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้ว กล้องมันสะท้อนเงาเนาะก็เลยดูยากนิดนึง นี่ ค่ะ ชอบพร้อมปิดได้เลยนะพี่นะ วัดอะไรเขาเรียกวัดลางหมันนครปฐม ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า หลวงพ่อวัดไร่ขิง เหรียญทองแดงนะพี่ สวยๆจริงๆ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก อันนี้ซุ้มกอหูยอันนี้โคตรงาม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมายเลขยี่สิบหก นี่ค่ะ ถูกใจปิดได้เลยนะพี่ อือหือ สวยมาก ชอบพร้อมปิดได้เลยนะ หมายเลขยี่สิบหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด หลวงปู่บัวปกใบมะขาม ออกที่ตราดนะพี่นะ ออกที่จังหวัดตราด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวน้องแรมดูให้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในกล่อง มันต้องแกะดูนะพี่นะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่มีเลขนัมเบอร์ด้วยนะพี่นะ หลวงปู่บัวออกที่จังหวัดตราด ปี ปีสี่ เอ๊ะ ปีอายุ อายุเนาะพี่เนาะ แปดห้าอายุ อายุของหลวงพ่อนะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกชิ้นนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปดนี่ค่ะ วัดป้อมราหมัน อันนี้เขาเรียกพระนเรศวรนะพี่นะ อีกได้เลยโคตรสวยอะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่ ธนาคารกรุงเทพออก จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ หลวงปู่โต๊ะใบพัดนะพี่นะ เขาเรียกพัดยศนะพี่ นี่ค่ะ ถูกใจปิดได้เลย ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะพี่นะ จะได้ชัดเจนนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ด โอ้โห อันนี้ สมเด็จวัดระฆังนี่ พิมพ์อย่างใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ สวย จัดไปนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง นี่ค่ะ อันนี้ออกที่สุพรรณ สุพรรณบุรี เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้นางกวักนะพี่ ออกที่สุพรรณบุรีนะพี่นะ มันจะสึกนิดนึงนะพี่ พอประมาณนะ นี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดหมายเลขสามสองเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฮก ออกบ้านบึงชลบุรี หลวงพ่อฮก เหรียญเศรษฐีน้อย หลวงพ่อฮกชลบุรี ลงยาด้วยนะพี่นะ เหรียญลงยาด้วยนะพี่ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ มีเลขโค้ดด้วยนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อพันนะพี่นะวัดราชบำรุง ออกที่ชุมพร แผ่นปั๊มนะพี่พี่ปิดทองฝังลูกนิมิตแผ่นปั๊มหลวงพ่อ นี่ค่ะปีสี่เก้าโอ้หลายปีแล้วนะ นี่ค่ะถูกใจทักได้เลยพร้อมซองเดิมนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้านี่ค่ะ อันนี้กระตุกโอ้เขาเขียนไว้เก้าร้อยนะพี่ ไม่รู้ว่าเจ๊น้องแรมหลุดหรือเปล่า เหมือนจะหลุดนะพี่ ถูกใจทักได้เลยนะพี่นะ ลูกชายมันหามาคือไม่ได้เลือกอะ่ะคือลูกมันเลือกไว้ให้ นี่ค่ะจัดไปนะพี่นะ หมายเลขสามสิบห้าเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหก นี่ค่ะมีตะพญาครุฑอยู่ด้านบนเขาเรียกจิรดานะพี่นะ ถูกใจปิดได้เลย พร้อมกล่องพรมเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด หลวงปู่ดำริออกที่อุดรธานี หล่อรูปหล่อรุ่นแรก อืมโคตรสวยอะพี่ ดูในคลิปให้เรียบร้อยนะเพราะว่าปกติก็จะถ่ายแค่หน้าหลังให้ดูเนาะ นี่ค่ะพร้อมกล่องเดิมนะพี่นะจัดไปนะสวยๆ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปด หมายเลขสามสิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน มหาบารมีพุทธโชติ นี่ค่ะ เออสวยมาก โคตรสวยหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า หมายเลขสามสิบเก้าเดี๋ยวก่อนนะเป็นหลวงปู่ผิว มงคลบารมีอยุธยา นี่จัดไป พร้อมกล่องเดิมนะพี่ สวยๆต่อไปก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายหมายเลขสี่สิบ เป็นพระลีลาเนื้อดินนะพี่นะลีลาเหมือนจะเป็นกำแพงเพชรนะพี่ พระกรุเนื้อดิน จัดไป สวยๆแคปรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะคนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนงดจองนะพี่นะ ฝากพี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเอาวันนี้ก็จบแค่นี้นะพี่นะ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ